เพจดังจัดข้อมูลสำคัญในคดีแตงโมค่ะ บอกว่าจะมีการเปลี่ยนข้อหาให้หนักกว่าเดิมนะคะ ชาวเน็ตก็ใจจดใจจ่อค่ะ ภาวนาอยากให้คนผิดเนี่ยได้รับโทษนะคะ ยิ่งเห็นข่าวเชื่อว่าหลายๆคนก็ยิ่งใจหายค่ะ ก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าแตงโมนิดานักแสดงสาวมากความสามารถเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วจริงๆค่ะ อีกทั้งในเรื่องของคดีนะคะ การเสียชีวิตของเธอเนี่ยก็ดูจะมีเงื่อนงำอยู่หลายจุดค่ะ จนไม่สามารถปิดคดีได้นะคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตหลายคนค่ะ ก็ยังต่างพากันสืบหาเบาะแสอยู่ตลอดนะคะ ที่หาดูได้ง่ายเนี่ยก็น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมคะ อีกทั้งในเรื่องของคดีนี้นะคะ ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ หรือจะเป็นในแง่ของมุมมองของไสยศาสตร์ หรือว่าโลกที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนออกมาให้ข้อมูลเป็นบางส่วนเล่าถึงเหตุการณ์บนเรือเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะในทางคดีนะคะ เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ยังจะต้องหาหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดออกมาอยู่ดี เพื่อที่จะจับกุมคนร้ายนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะ หรือว่าสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลค่ะก็กำลังเดินหน้าหาหลักฐานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สสเต้เองเนี่ยก็ดันไปเจอคราบเลือด เหมือนอยู่ตรงประตูระบายน้ำบางกรวยนะคะ ใกล้ๆกับวัดลุ่มคงคาราม เลือดเนี่ยมีลักษณะแห้ง โดยนางมงคลกิจค่ะ เชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้แหละอาจจะมีความเกี่ยวโยงกับคดีแตงโม พร้อมทั้งบอกนะคะ บอกว่าหลักฐานใหม่ของตัวเองนี่แหละ ถ้าได้เปิดเผยรับรองว่ามีตัวละครใหม่เกิดขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะผู้ชมทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวค่ะ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงบนหน้าไทม์ไลน์นะคะ บอกว่าคดีแตงโมเนี่ยแว่วว่าจากคำว่าประมาทอาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเจตนา ข้อหาเนี่ยก็จะมีการหนักขึ้นไปอีก ซึ่งทำให้มีคนสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากว่ารอข่าวสารที่จะให้คนผิดเนี่ยได้รับโทษอยู่แล้วนะคะ โดยทางด้านเพจค่ะ ก็ได้ระบุในช่องคอมเมนต์อีกเพิ่มเติมนะคะ บอกว่ารอวันจันทร์สิ เสาร์อาทิตย์ราชการไม่ทำงาน ทำให้ชาวเน็ตค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยต่างใจจดใจจ่อรอกับประเด็นนี้อย่างมากนะคะ บางก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอให้เป็นจริงเถอะนะครับ อย่าให้เงียบ คนผิดเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับโทษ บางก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าใจลึกๆแล้วเนี่ยอยากจะรู้ความจริงมากๆ แล้วอยากจะให้ลากตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาลงโทษให้หนักๆเลย แต่ใจนึงเนี่ยผมก็คิดว่าเออ เอายังไงดีนะ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ เพราะว่านี่มันประเทศไทยไง รู้ๆกันอยู่คุกมีไว้ขังคนจน รอผลกรรมที่มันทำก็แล้วกัน หลายๆคนค่ะ ก็ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะ ลุ้นค่ะว่าเรื่องราวนี้เนี่ย ที่อีซ้อขยี้ข่าวได้ข้อมูลมานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ ก็คงจะต้องมีการรอติดตามนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม